โน้ตเชิญยิ้มจับมือเป็ดเชิญยิ้มเตรียมจัดการกับคนแอบอ้างใช้เชิญยิ้มแล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ด้านหนุ่มกรรชัย พิธีกรได้เชิญแม่ปูนาคู่กรณีที่ขึ้นป้ายทวงเงินตลกดังจักกับบุ๋มเชิญยิ้มมาในรายการโหนกระแสที่ติดเงินค่าปูนาดองเกือบ 300,000 บาทจนเดือดร้อนหนัก ไม่มีเงินให้ลูกจนต้องประกาศขายบ้านด้านจักกะบุ๋มยอมรับหนี้ท่วมมาก ยืมเงินคนทั้งวงการตลกหาเงินมาจ่ายหนี้นอกระบบวันละ 40,000 บาท เปิดเจ้าหนี้หลายสิบรายทำให้หมุนเงินมาใช้แม่ปูนาจ่ายค่าปูดองเกือบ 300,000 บาทไม่ทัน แต่ตั้งใจจะหาเงินมาคืนให้จริงๆ ล่าสุดโน้ตเชิญยิ้มเผยว่าเรามีมติของเราอยู่แล้วครับคุยกับเป็ดเชิญยิ้มแล้ว แต่นี่เป็นเรื่องบุคคลเหมือนบริษัทถ้าใครในบริษัทไปทำไม่ถูกไม่ควรของสังคมเราไม่ต้องไปเข้าข้างใครต่อว่าใคร เพราะสังคมตัดสินเองไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะ ไม่มีประโยชน์ทางใดเอาคำโบราณที่ว่านิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้นทิ้ง พิจารณาเองการกระทำก็เป็นกรรมที่คุณได้ทำผมก็ได้รับกระแสมานดและเป็ดว่ายังไง ตอบไปว่าไม่รู้ว่ายังไง ผิดก็ว่าตามผิดถูกก็ไปตามถูกจักกะบุ๋มเองก็ไม่เคยมายืมเงินผมผมเองก็ไม่ค่อยให้ใครยืมเงิน คือผมจะมีสูตรของผมผมสมมุติใครจะมายืม 10,000 บาท ผมอาจจะให้เขาไปเลย 3,000 4,000 เพราะได้ยืมได้ครั้งหนึ่งก็จะยืมอีก แต่ไม่ค่อยมีใครกล้ายืมเงินผมหรอก เพราะเมียผมเก็บหมด ถามว่าจะมีการโทรไปบอกจักกะบุ๋มไหมว่าให้เอานามสกุลเชิญยิ้มออกเถอะ ผมว่าเป็ดเขาคงดำเนินการแล้วเขาไม่ยอมเรื่องแบบนี้เอาจริงๆ ต้องขอบคุณนักข่าวเพราะตอนที่ลงข่าวก็ลงแต่ชื่อไม่ได้ลงนามสกุลด้วย อาจจะมีพาดหัวแต่ระหว่างอ่านเรื่องราวจะอ่านแค่ชื่อเพราะตอนนี้การแอบอ้างเป็นเชิญยิ้มปลอมกันเยอะใครนึกจะใช้ก็ใช้ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วคนที่จะใช้เชิญยิ้มได้ต้องเป็นคนที่มาคลุกคลีอยู่กับทีมผมทีมเป็ดทีมชูศรีทีมนักกล้วยทีมถั่วแร้ส่วนกรณีจักรบุ๋มไม่อยากแสดงความคิดเห็นอะไรมากมาย แต่สังคมจะเข้าใจว่าสิ่งที่ทำมันเกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับนามสกุลหรือเปล่า เหมือนคนบ้านเดียวกันนามสกุลเดียวกันแต่มีคนไปทำอะไรไม่ถูกต้อง อีกคนที่เหลือต้องไม่ถูกต้องไปด้วยหรือเปล่า ส่วนตัวก็สนิทกันรักกัน เขาเป็นคนปากหวานเรียกทุกคนพ่อส่วนพวกเราเองก็จะให้ความเอ็นดูตลกรุ่นน้อง แต่เอาจริงๆ ผมคุยกับเป็ดมานานแล้วว่าต้องมีการสังคายนา เพราะมีคนที่แอบอ้างใช้เชิญยิ้มไปทำอะไรที่ผิดๆเยอะ เดี๋ยวเป็ดเขาคงออกมาอยู่แล้ว